สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับ วันนี้นกก็จะพาทุกคนนะครับ มาดูวิธีการทำโดเนทขึ้นหน้าจอนะบอกไว้เลยนะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปที่ สอนละเอียดมากนะครับ ต้องดูให้จบนะครับผม ถ้าดูให้จบก็ทำเป็นทุกขั้นตอนเลยนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมนะก่อนจะไปรับชมก็ฝากทุกคน กด ติดตามช่องแล้วก็กดไลค์นะครับ กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมไปรับชมกันเลยครับ ครับผมนะก่อนอื่นเราก็เข้ามาที่เว็บก่อนนะครับผมเว็บของคำว่าเว็บ TipMe นะครับผมเราจะใช้เว็บ TipMe ในการทำ donate นะครับผมนะ พิมพ์เข้ามาใน Google เลยครับผมแล้วก็คลิกเข้าไปตรง TipMe นะครับ อ่ะเราได้เข้ามาหน้านี้นะครับผมนะเราถ้าใครยังไม่มีการ สมัครอะไรนะครับผมหน้าแรกผมจะเริ่มต้นในการสมัครเลยนะครับผมนะให้ทุกคนดูไปพร้อมกันในการสมัครนะครับผมคลิกเข้าไปในระบบ เข้าระบบนะครับผม การล็อกอินก็แล้วแต่ตามสะดวกเลยครับผมส่วนตัวผมใช้ในการ เฟซบุ๊กนะครับผมในการล็อกอินนะครับผมเข้าไปครับผม ผมจะล็อกอินเข้าไปนะครับอันนี้คือผมจะเริ่ม ทำให้ดูขั้นตอนการสมัครขั้นตอนแรกนะครับผมแล้วก็กดนี่ครับผมนะกด ตัวนี้แหละครับผมกดเข้าไปเลยครับ ล็อกอิน ของ TipMe เรียบร้อยครับผมอันนี้คือเราเข้าล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับผมถ้าล็อกอินมาแล้วมันจะใช้ยังใช้ไม่ได้นะครับผมเราต้องยืนยันตัวตนก่อนนะครับถึงจะใช้งานได้นะครับผมสำหรับ TipMe นะครับ เว็บนี้เชื่อถือได้นะครับใครๆก็ใช้นะครับผมนะสตรีมเมอร์ทุกคนประมาณ 80-90% ต้องใช้ เว็บนี้นะครับผมนะ อ่ะแล้วก็ใส่อีเมลนะครับผม อีเมลหรือ Gmail นี่แหละครับผมนะที่ใช้งานได้นะครับพอเราจะได้ เอาอีเมลตัวนี้นะครับผมนะ ไปยืนยันตัวตนนะครับผมทาง TipMe ก็จะส่ง ไปทาง อีเมลตัวนี้นะครับผมเราก็จะไปยืนยันตัวตนนะครับ ครับผมพอเราใส่กรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเด้งมาหน้า วิธีการชำระเงินนะครับอันนี้คือ นี่หน้านี้ก็คือยังใช้ไม่ได้นะครับผม ยืนยันตัวตนยังไม่สำเร็จก็จะใช้หน้านี้ไม่ได้นะครับผมนะ วิธีการยืนยันตัวตนนะครับผมเราก็เข้ามาวิธีการวิธีชำระเงินนะครับ ครับผมเราก็กดเข้าไปนะครับผมยืนยันตัวตนนะครับแล้วก็ กรอกนะครับข้อมูลเราครับผมเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็คำนำหน้าชื่อแล้วก็ชื่อจริง นามสกุลนะครับ แล้วก็ธนาคารแล้วก็เลข บัญชีธนาคารนะครับผมแล้วก็ถ่ายรูปบัตรประชาชนนะครับผม แนบลงมาด้วยนะครับผมเลือกไฟล์แล้วก็แนบลงมาด้วยแล้วครับผมแล้วก็ เซลฟี่หรือถ่ายบัตร ถ่ายหน้าเรากับบัตรประชาชนคู่กันนะ เอาบัตรประชาชน ชูไว้บน ประมาณ ตรงอกนะครับประมาณนี้แล้วก็ถ่ายรูป ใส่นะครับผม บัตรประชาชนเราก็ส่งไฟล์เข้ามาแล้วก็หน้าแรกของธนาคารนะครับคือหน้าบัญชีครับผมเราต้องถ่ายลงมาครับ ย้ำนะครับทุกข้อมูล กรอกนะครับผมคือ ข้อมูลจริงนะครับผมถ้าไม่จริงก็คือจะไม่ผ่านนะครับผมลืมนะครับผมนะอย่าลืมกดบันทึกด้วยนะครับผมกดบันทึกเสร็จก็รอทาง TipMe ส่ง ไปที่อีเมลของเรานะครับภายใน 48 ชั่วโมงหรือไม่เกิน 2 วันนะครับผมเราก็จะได้ข้อมูล ข้อความนะครับผมที่ให้เรากดยืนยันตัวตนนะครับ ครับผมหลังจากผ่านมา 2 วันนะครับผมเราก็จะได้ อีเมลจาก TipMe นะครับผมส่งมานะครับ เราก็ทำการกดยืนยัน เข้าไปนะครับผม ครับนี่ครับผมนะก็จะขึ้นว่ายืนยันแล้วนะครับโอเคถือว่าเรา ทำการยืนยันเรียบร้อยนะครับ ครับพอยืนยันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเราก็จะได้เข้ามาที่ หน้านะครับผม วิธี การตั้งค่า ในการชำระเงินนะครับ หรือการรับโดเนทจากท่านผู้ชมนะครับผม ครับ การรับโดเนทจากท่านผู้ชมก็จะมีอยู่4ช่องทางนะครับผม สำหรับที่มีนะครับผมที่มีให้นะครับผม1จะเป็นช่องทางทาง True Wallet นะครับ2จะเป็นพร้อมเพย์นะครับผมนะครับ เป็นพร้อมเพย์3จะเป็น LINE Pay นะครับ4เป็น True Money นะครับผมนะ สำหรับ4ช่องทางนี้จะ ใช้ในการรับโดเนทจากท่านผู้ชมนะครับผม ครับ ผมก็ จะสอน ในการ รับโดเนทอยู่3ช่องทางนะครับผม จะเป็นช่องทาง True Wallet ก่อนนะครับผม สำหรับช่องทาง True Wallet นะครับผมนะครับ ให้กดเข้ามาที่ True Wallet แล้วก็ มาติ๊กถูกตรงนี้นะครับผมนะเปิดเป็นใช้ True Wallet นะครับ ในการรับโดเนทนะครับผมขั้นต่ำ1 บาทนะครับผม ครับบอกไว้เลยนะครับผมสำหรับช่องทาง True Wallet นะครับผมจะมีการ หัก ค่าบริการนะครับผม 22% นะครับผม ก็ประมาณ100ก็22 บาทนะครับผม ครับ ตั้งค่าเสร็จก็อย่าลืมกดยืนยันด้วยนะครับผมกด save กด save ครับผมกด save ช่องทางที่2นะครับผมที่ผมจะตั้งนะครับ เป็นช่องทาง พร้อมเพย์นะครับผม สำหรับช่องทางพร้อมเพย์นะครับผมค่าบริการนะครับ ไม่มีนะครับผม ไม่มีค่าบริการนะครับคือ donate เท่าไหร่ได้เท่านั้นนะครับผมนะ ก็อย่าลืมเช่นเคยครับเปิดติ๊กการ ใช้งานพร้อมเพย์นะครับผมตั้งค่า donate ตั้งแต่1 บาทขึ้นไป อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับผม แล้วแต่จะตั้งเลยนะครับผมอย่าลืมกด save นะครับผม ช่องทางที่3ที่ผมจะเอาไปอีกช่องทางหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นช่องทางของ Line Pay นะครับ Line Pay นี้จะหักค่าบริการนะครับผมนะ 14% นะครับผม ครับ ก็ ติ๊กเปิดใช้งาน Line Pay นะครับผม แล้วก็ จำนวน donate ครับผมขั้นต่ำ1 บาทนะครับ อันนี้ ก็เซฟไปนะครับผมสำหรับ True Money ผมไม่เอาไปนะครับผม เพราะว่า ไม่ค่อยได้มีคนใช้นะครับผมก็แล้วแต่เพื่อนนะครับ เพื่อนก็อยากเอาไปก็ติ๊กแล้วก็ เซฟก็ไปเลยนะครับผม ครับตั้งค่าเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมเข้าไปดูที่หน้า donate นะครับผม ครับผมคลิกเข้าไปเลยนะครับผม ครับผมเราตั้งค่าเสร็จ แล้วก็ จะมา ขึ้นตรงนี้นะครับผม วิธีการรับชำระ เงินหรือวิธีการรับ donate จากท่านผู้ชมนะครับ เห็นไหมครับผมเรียกมา3ช่องทางนะครับ True Wallet พร้อมเพย์แล้วก็ Line Pay นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วครับผมในการตั้งค่ารับ donate จากท่านผู้ชมนะครับผม ให้เรากลับไปนะครับผมนะ ขั้นตอนต่อไปนะครับผม ขั้นตอนการตั้งค่า ให้ขึ้นหน้าจอนะครับผม สำหรับช่องทาง TikTok นะครับผม อันนี้ผมจะ สอนในช่องทางเดียวก่อนนะครับผม สำหรับแอป ที่มีก็สามารถใช้ได้ทุกช่องทางนะครับผม ในการ stream นะครับ ก็ไปศึกษาใน YouTube หรือ ข้อมูลต่างๆนะครับ ได้นะครับผม แต่ตอนนี้ผมก็ จะสอนในช่องทาง TikTok อย่างเดียวครับผม เพราะว่าผม ก็ใช้อยู่ในตอนนี้ครับผม ผมก็คือใช้ ที่มีโดยตรงเลยครับ ไม่ไปผ่าน ใน ช่องทางต่างๆครับผมในการตั้งค่านะครับผม ผมจะ เอาจากที่มีไปเลยนะครับ ครับเราก็เข้าไปที่ Alert Box นะครับผม ตัวนี้นะครับผมที่เราจะเอา ลิงก์ ไปใส่นะครับผมใน โปรแกรม ไลฟ์ของ TikTok นะครับผม นะครับ แล้วก็คลิกมาที่หน้า Alert Box นะครับของเรานะครับผม ครับก่อนอื่น ให้เราเข้ามาดู ว่า เราจะใส่พิมพ์อะไร เข้าไปบ้างนะครับผมนะ ตรงนี้นะครับผมนะ ตรงข้อความที่เป็น donate เนี่ยนะครับผม หรือส่งทิป กำลังใจ ครับผมส่งทิปกำลังใจนี่ก็ ทีแรกก็จะไม่เป็นแบบนี้นะจะเป็น donate อย่างนี้ ข้อความเป็น donate นะครับอันนี้ผมมาเปลี่ยนเอานะครับ เพื่อนๆจะเปลี่ยนแล้วแต่เลยครับผมเปลี่ยนอะไรก็ได้ครับ ก็เปลี่ยนตรงนี้ไป ครับ อันนี้ก็ จะเป็น สี นะครับผม สี ไฮไลท์นะครับ สีน่าจะเป็นสี นี่ครับผมสีชื่อแล้วก็ นี่สีข้อความอันนี้ก็ จะเป็นสีตัวอักษรนะครับส่งทิปนี่แหละครับผม ครับผมไปตั้งกันเอานะครับผมเนี่ยไป แล้วแต่จะ ตามใจชอบเลยครับผมตั้งแบบไหนก็ได้ครับผมตามสบายครับผม เลื่อนลงมาก็จะเป็นการแสดงนะครับผมแสดงเวลาเรา donate ปุ๊บขึ้นกี่วินาทีกี่นาทีนะครับแล้วก็ เลื่อนเอานะครับ ส่วนผมก็ใช้30วิก็ประมาณ ครับผมอันอื่นก็ สามารถทดลองตั้งได้นะครับผม ส่วนผมก็จะตั้งประมาณนี้ครับใครอยากตั้งตามผมก็ ตั้งได้นะครับ อันนี้ก็ ถือว่าเราตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับผมไม่มีอะไรมากครับผมในการตั้งค่าก็ไม่ได้ตั้งอะไรผมก็ พิมพ์แค่ ข้อความ donate แค่นั้นครับผม แล้วก็เปลี่ยนสี แล้วก็ ตั้งเวลา ในการแสดงในการขึ้นหน้าจอครับเป็นเวลา30วินอกนั้นผมไม่ได้แตะเลยนะครับ นี่คือผมไม่ได้แตะ ครับผม โอเคครับผม ถ้าเราตั้งเสร็จแล้วใช่ไหมครับผม ถามว่าจะเอาไปยังไงครับ ตอนแรกมันจะไม่มีลิงก์อย่างนี้นะครับผมมันจะไม่มีลิงก์อย่างนี้นะครับผม ไม่มีลิงก์นะ ให้เรากดนะครับผม กดตรงนี้ครับ reset นี่ครับผม ปุ๊บมันก็จะขึ้นลิงก์มาให้ครับผมอันนี้ผมจะไม่กดนะเพราะว่าผมตั้งไว้แล้ว ถ้า <laughs> ผมกดปุ๊บผมก็ต้องเอาลิงก์ไปใส่ใหม่นะครับผม ครับไม่รู้ว่าใส่ใหม่หรือไม่ใส่ผมก็ ไม่กดนะครับผม ให้เพื่อนๆนะกดตรงนี้ครับลิงก์ก็จะขึ้นมาครับ ให้เราก๊อปลิงก์ตัวนี้ครับ เอาลิงก์ตัวนี้แหละ ครับ เอาลิงก์ตัวนี้ครับผมไป ใส่ที่ TikTok Live Studio นะครับผม ครับตั้งค่าตัวนี้ เดี๋ยวนะ อันนี้คือ อันนี้ผมจะเอามาใหม่เลยนะครับผม ตั้งนี้เพิ่มขึ้นมาใหม่ โอเค ปั๊บ ก็จะมีประมาณนี้ทำมาให้ใช่ไหม ครับ เดี๋ยวผมขอปิดไว้ก่อนนะปิดพวกนี้ไว้ก่อนครับ เราต้องได้นะครับเราจะได้ วันนี้ไว้ก่อนเป็นภาพรวมภาพหน้าจอไว้นะครับ ขยายหน้าจอใหญ่ครับ จะได้เห็นพร้อมกันนะครับ ครับเราก็ไปเพิ่ม แหล่งที่มานะครับกดเข้าไปเพิ่ม ปึ๊บ กดเข้าคำว่าลิงก์ ครับ แล้วก็เพิ่ม นะ ตรงลิงก์นี่ครับผมนะตรงลิงก์นี่แหละ ตรงนะครับผมให้เอา ลิงก์ตรงนี้ มาใส่ กด Ctrl เลย Ctrl ปึ๊บ Ctrl C ก็ได้หรือ Copy ก็ได้ครับ คัดลอกที่ขวาคัดลอกก็ได้ Copy มา แล้วก็ มาวางตรงนี้ วางตรงที่ลิงก์ แล้วก็กดเพิ่ม ใส่ที่มา ลิงก์ก็จะเข้ามานี่ นี่นะ นี่คือ ครับ เราจะรู้ได้ไงใช่ไหมครับผมว่า <coughs> จะขึ้นไหมนะครับ ให้เราไปกด test นะครับ มีที่กด test อยู่นะครับ กดเข้าไปหน้าที่มีครับก็กดทดสอบเลยครับ ทดสอบ alert ปึ๊บ
ทดสอบระบบ Alert
ครับผมขึ้นมาแล้วนะครับผมนะ อย่างนี้แล้วก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับผม หาที่วางได้เลยครับ อันนี้ alert ขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับผมนะ alert ขึ้นมาแล้วครับผม ผมก็จะแถม <laughs> ในการ เอานะครับผมนะ ใครส่ง สูงสุด แล้วก็ ส่งล่าสุดที่เห็นกันทำกันใช่ไหมครับผม นะครับทำกันนะครับ มาใส่ด้วยนะครับผมนะ อันนี้ผมก็จะทำใส่ให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งก็จะเป็น หลอดนะครับ หลอดตั้งเป้าหมายนะครับผมในการ รับ donate ครับผม ปึ๊บก็เข้ามาหน้า donate เหมือนเดิมนะครับผม อยู่หน้าเดียวกันเลยนะครับผม อันนี้ alert นะครับที่ แสดงขึ้นหน้าจอ top donate ครับ นี่ top donate ครับ top donate ก็เหมือนกันครับผม ให้ตั้งนะครับ ก็ตาม เลยครับผมมา เลือกใช้สีอะไรก็ตัวหนังสือแบบไหนก็ แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับผม ส่วนผมก็ตั้งตามนี้ก็ตามเหมือนผมก็ได้นะใครอยากตั้งก็ตามแล้วอย่าลืมกดบันทึกด้วยนะครับผมตั้งเสร็จนะครับ เหมือนกันครับ อันนี้ก็อย่าลืมกดบันทึกนะครับ กดบันทึกไปด้วยนะครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยครับผมจะไม่ได้ติดตัดต่อนะครับ คนที่ top นะครับผมนะ เหมือนกันครับ ตรงนี้จะไม่มีนะครับผม คนที่ทำแรกๆจะไม่มีครับ ให้กด reset นะครับผมปุ๊บจะขึ้นลิงก์มา ลิงก์มาใช่ไหมครับผม ลิงก์มาขึ้นมาเสร็จแล้ว เราก็เข้าไปหน้า TikTok Live เหมือนเดิมครับผมไปเพิ่ม ลิงก์ตัวนี้ครับผม กดเพิ่มเหมือนกัน ไปเอาลิงก์มา ปึ๊บ คลิกลิงก์ Ctrl C หรือคลิกขวา คัดลอก เข้ามาใส่ ลิงก์ครับ เพิ่มแหล่งที่มา นี่ครับผม ก็จะเข้าขึ้นมาตรงนี้ครับผมขึ้นมาโชว์เลย ตัวนี้จะขึ้นมาโชว์เลยแต่ว่าตัวนี้จะไม่ขึ้นโชว์จะโชว์ตอน ที่ donate นะจะโชว์ตอนที่เข้าท่านผู้ชมมา donate ให้นะครับแต่ตัวนี้จะโชว์ให้เลย นะครับปรับเอาครับผมใครอยากให้อยู่ตรงไหนก็ปรับ ตามสะดวกตามเหมาะสมแล้วแต่เพื่อนๆนะครับผมอันนี้คือ สูงสุดนะครับ top สูงสุดแล้วก็นี่ก็ได้ครับผมสูงสุด สูงสุดตั้งไว้เผื่อเรากันลืมนะฮะอันนี้ก็จะเป็น donate ครับ ดู <coughs> donate ครับเนี่ยโอเค แล้วเหลืออีกหนึ่งเหลืออีก2อันครับเดี๋ยวจะสอนให้เสร็จทีเดียวเลย คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับผมถ้าใครฟังจบก็จะทำเป็นบทเลยนะครับผม จะเป็น donate ล่าสุดครับล่าสุดก็หมายถึง คนที่ส่งมาปุ๊บเราจะขึ้น เลย ขึ้นแล้วก็คนไหนส่งมาอีกก็จะทับไปเรื่อยล่าสุดแต่ว่าคนไหนส่งปุ๊บแล้วก็ top ก็จะบวกไปให้เรื่อยนะครับผม อันนี้คือ top คือคนเดิมที่ส่งมาเขาจะบวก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 เพิ่มไป ครับใครได้สูงสุดก็จะขึ้นโชว์นะ ล่าสุดครับเหมือนกันเหมือนเดิมครับผมตรงนี้จะไม่มีนะ ใครทำใหม่จะไม่มีให้กด reset นะ กด reset URL ก็จะได้ปุ๊บก็มาเหมือนเดิมครับ Ctrl C หาย ปึ๊บ Ctrl C หรือ คัดลอก ครับ แล้วก็เข้ามาที่หน้า TikTok Live Studio เหมือนเดิมครับเพิ่ม แหล่งที่มากดลิงก์ เพิ่ม ก็วาง URL แล้วก็เพิ่มแหล่งที่มา ปั๊บนี่ครับผมนะก็จะขึ้นมาแล้ว นี่เราก็จะได้ สูงสุดแล้วก็คนส่งล่าสุด นะครับ นี่ครับจะประมาณนี้ คนครับอยู่ประมาณนี้นะครับ ครับอันนี้เราก็ ล่าสุด เพื่อเราจะได้ไม่งงเวลาเราจะได้มาปรับแต่งอะไร ครับผมได้3อย่างแล้วใช่ไหมครับผมนะอย่างที่4ครับผมใครอยากทำก็ทำนะ แล้วแต่ เพื่อนๆเลยครับคือการตั้งค่าหลอด หลอดเหมือนหลอดใครอยู่ในแอปอีกแอปฟ้าใช่ไหมครับผม เรียกว่าหลอด star นะครับอันนี้จะเป็นหลอด donate นะครับ donate ครับเหมือนกันครับผมก็จะมีลิงก์ให้ แล้วก็ ตอนแรกจะไม่มีให้กด reset URL นะเราก็จะได้ลิงก์มาปุ๊บ Ctrl C หรือคลิกขวา Copy อันนี้เราอันแรกเขาจะให้ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อใส่ชื่อเอาไปข้างบนนะครับผมอะไรก็ได้ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็เริ่มวันไหนที่เราเริ่มทำ ก็ใส่วัน ครับผม วันสิ้นสุด วันไหนปุ๊บ เป้าหมายเราจะเอาเท่าไหร่ เราก็ใส่ อย่าลืมกดบันทึกเสร็จครับผมแค่นั้นแล้วก็กด copy link ไป เสร็จ copy link ไว้แล้วก็ไปที่ TikTok Live เหมือนเดิมครับ แล้วกดลิงก์ เพิ่ม Ctrl V ครับ วางเพิ่มหน่อยปึ๊บ แล้วก็ไปปรับแต่งเอาแล้วแต่ความปรับแต่งเอานะครับผมนะอันไหนสวยงามอะไรก็ปรับแต่ง ครับผม เสร็จแล้วครับผม สำหรับ วิธีนะครับผมนี้เราก็ หลอด ทิป หลอดทิปก็ได้แล้วแต่ใครจะตั้งครับ เพื่อไม่ให้แบบ มันแบบงงหน่อยโอเคครับเสร็จ เราก็จะได้แล้วครับผมเราก็จะได้ donate ตัวนี้มันจะไม่ขึ้นถ้าอยากปุ๊บเราก็ไป test ดู test donate ได้ ปึ๊บ
ทดสอบระบบ Alert
ครับ เราก็จะได้มา เราก็ไปปรับแต่งเอาครับผมโอเคจะมีอยู่4อย่าง1 2 3 4 1 2 3 4โอเคครับผม ครับ เสร็จแล้วครับผมแค่นี้แหละเราก็ จะได้ โดเนทขึ้นหน้าจอ แล้วก็วิธีการตั้งค่าต่างๆครับผม ครับผมสำหรับขั้นตอน ต่อไปก็คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับผมนะ ก่อนจะไปขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมเดี๋ยวผมไปสอนวิธีการ ตกแต่งก่อนนะครับผม หน้าโดเนทของเรานะครับ แล้วก็เข้าไปที่ ตกแต่งนะครับผม ตกแต่งนี้ก็ตามนี้เลยครับผมนะชื่อครับผม ชื่อเรา ครับผมก็จะไปปรากฏที่ หน้าโดเนท ตรงนี้นะครับ นี้นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนอันนี้ของผมเปลี่ยนมาก็จะขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงที่ หน้าที่เรากดเข้าไปลิงก์หรือ ท่านผู้ชมที่จะส่งโดเนทให้เราปุ๊บจะขึ้นหน้านี้มา ครับหน้าแบบนี้มาเลยครับแล้วก็ชื่อเรา ครับ เราก็เปลี่ยนชื่อครับผมเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อหลัก ก็ พวกเรื่องโปรไฟล์พวกเรื่องอะไรผมอันนี้ผมยังไม่ตั้งนะแล้วแต่นะครับใครอยากศึกษาก็มาตั้งได้ครับผมตามนี้เลยครับ ไม่ตั้งก็จะเป็นเหมือนผมประมาณนี้ นะครับผมนี่คือแบบไม่ตั้งเลยเปลี่ยนแต่ชื่ออย่างเดียวครับ โอเคนะครับผมนะเสร็จแล้วนะครับผมนะเสร็จหน้านี้แล้ว หลายคนว่า แล้วเราจะเอาลิงก์ไปยังไงครับผมนะขั้นตอนสุดท้ายผมก็ จะเป็นวิธีการเอาลิงก์ไปแปะ ที่หน้าโปรไฟล์ของ TikTok ช่องเรานะครับผมนะครับ เราก็ เข้ามาหน้า ข้อมูลผู้ใช้ครับ ลิงก์ตัวนี้ครับผม ลิงก์ตัวนี้แหละที่เราจะนำ ไปแปะนะครับเพื่อให้ ท่านผู้ชมเราเนี่ย กดลิงก์ตัวนี้เข้ามาก็ แล้วก็จะได้หน้า เข้ามาหน้าตรงนี้แล้วก็ จะได้โดเนท นะครับผม แล้วจะเอาไปยังไงทีนี้ลิงก์ ในคอมผมบอกว่าในคอมตอนนี้ผมในคอมนี้มันทำไม่ได้นะครับ ไม่รู้ว่าใครทำได้หรือทำไม่ได้ ผมลองทำแล้วมันเอาลิงก์ไปไม่ได้ วิธีเอาลิงก์ไปก็ ผมก็จะสอนง่ายๆแบบ นี้เลยก็แล้วกันนะครับผมนะ วิธีการเอาลิงก์ไปผมก็ copy ลิงก์ ครับผม แล้วก็เข้าเฟซผม เพราะผมมีเฟซสองช่องอยู่แล้วสอง เฟซอยู่แล้ว เฟซผมไปก็ อีกเฟซหนึ่งผมนกเกมเมอร์อีกเฟซ แล้วกดส่งแค่นี้นะครับผม แล้วเราทำไงต่อทีนี้ เราก็เข้าไป เอาโทรศัพท์นะครับผม on TikTok ช่องที่เราใช้ในการ stream อยู่นะครับ โอเคครับผมหลังจากเรา Copy Link ส่งมาแล้วใช่ไหมครับผมเราก็ มาเอาลิงก์ ในโทรศัพท์นะครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าในโทรศัพท์เพราะว่าในคอมพิวเตอร์นะครับใน PC หรือในโน้ตบุ๊กนะครับ ผมหาดูแล้วครับ หรือท่านมีวิธีอย่างไรก็ได้นะครับในการเอาลิงก์เข้าไปแปะใน ช่องของ TikTok นะครับของเรานะครับผม ส่วนตัวผมหาแล้วไม่ได้นะครับผมก็เลยต้องทำวิธีนี้ครับผมนะ ผมก๊อปลิงก์มาที่แชทของเรานะครับผมก็จะเข้ามา Copy เอา ครับ คัดลอกครับผม คัดลอกเสร็จ เราก็เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์เรานะครับ อันนี้ผมใส่ไว้อยู่แล้วนะครับ เข้าไปแก้ไขโปรไฟล์ เห็นไหมครับผมตรงที่เขาว่า คำว่าเป็นคำว่าเว็บไซต์นะครับผม แล้วก็คลิกแล้วก็วางเลยครับผมวางแล้วก็บันทึก พอวางบันทึกเสร็จ เราก็จะได้ลิงก์ ครับกดเข้าไปที่ลิงก์ ปั๊บ เราก็จะได้หน้า donate ของเรามาแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมที่จะส่ง donate ให้เรานะครับก็จะขึ้นแบบนี้เหมือนเรานะครับผมจะเห็นหน้าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวในๆผมก็ได้บอกเดี๋ยวผมก็จะบอกวิธีการ donate ไปในตัวเลยนะครับผมนะการ donate นะครับผมนะแล้วก็ลบชื่อตัวนี้ออกนะครับผม แล้วก็ใส่เป็นชื่อเราครับชื่อเราที่ จะ donate ครับ ผมก็ใส่เป็นนกนะครับนกตัวใหญ่นะครับผม แนะนำนะครับผมถ้าเรา donate นะครับผม เราต้องจำชื่อ เราที่ donate แต่ละช่องแต่ละช่องไว้ให้ได้นะครับผมเพราะว่าถ้าเรา donate มันจะมีผลในการบวกนะครับบวกผล donate นะครับบวกผล donate มันจะขึ้นไป ผู้ส่งผู้ donate สูงสุดนะแล้วแต่มันจะไปบวกตรงนั้นนะครับผมถ้าใคร เปลี่ยนจาก K ใหญ่ ไปเป็น K เล็กอย่างนี้ก็จะเป็นอีกชื่อหนึ่งครับผมมันจะไม่บวกให้นะครับอันนี้คือแนะนำนะครับผมนะสำหรับท่านที่ donate แต่ละช่องแต่ละช่องนะครับผมหลายๆช่องอย่างนี้ครับผมให้การสนับสนุนในหลายๆช่อง แล้วก็ข้อความนะครับผมข้อความให้ใส่แล้วแต่จะใส่นะครับผมนะใส่ได้ไม่เกิน250นะครับ250ข้อความ ของผมก็จะพิมพ์ ให้ กำลังใจนะครับ ครับ เป็นช่องทางมีอยู่3ช่องทางนะที่ผมตั้งไว้นะจะเป็นช่องทาง True Wallet แล้วก็ ช่องทางพร้อมเพย์นะครับแล้วก็ LINE Pay นะครับผมใครสะดวกช่องไหนก็ เอาช่องทางนั้นนะครับ ทั้งหมด ผมก็จะเป็นพร้อมเพย์นะครับเพราะว่าพร้อมเพย์ สตรีมเมอร์จะได้ แบบไม่หักเลยนะครับผมคือได้เต็มเลยนะครับอันนี้ก็จะหัก True Wallet จะหัก 22% นะครับ LINE Pay ก็หัก 14% ครับพูดง่ายๆคือ True Wallet ร้อยละ22 บาท แล้วก็ LINE Pay ร้อยละ14 บาท ครับ พร้อมเพย์ ไม่หักครับได้เต็มจำนวนครับผม เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะ ผมจะ donate พร้อมเพย์นะครับผม100ครับ แล้วก็กด donate ปึ๊บเราก็จะได้ QR code มาเราก็เอา QR code เนี่ย ถ้าใครใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวนะเราก็แคป แค่นี้ครับผม แคปหน้าจอแล้วก็เข้าไปที่แอปธนาคารแล้วก็กดสแกน ครับกดสแกน ครับก็ถือว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับผม ครับผม ในการ ทำโดเนทขึ้นหน้าจอนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม ถ้าใครสงสัยนะครับผมก็สามารถ คอมเมนต์นะครับผมไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาตอบนะครับผม ถ้าตอบได้ ผมก็จะมานะครับแนะนำนะครับผม ครับผม ถ้ามีประโยชน์ก็ฝาก กดไลค์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้นกได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ